โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมต้าโนวันโนก็อตนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอน trick ใหม่มีดนะผมที่ว่ามีมานานแล้ว แต่ว่าคนยังนำไปใช้ประโยชน์ไม่เป็นนะผมคนส่วนมากก็จะเล่นแค่นี้นะผมก็มาอย่างนี้นะครับผมและ A บ้าง D บ้างจะมีแค่นี้นะครับผม ก็มันมีประโยชน์มากกว่านั้นครับผมสำหรับการต่อสู้กับไม้นะครับผมจะมีอะไรบ้างไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็สำหรับวิธีแรกครับผมก็คือหลายคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วแหละมันจะคือการลูดนะครับผมคือเราจะให้ไม้เนี่ยอยู่ทางขวานะครับแต่ว่าเราต้องอยู่ทิศร้อยอยู่นะครับเราต้องยังอยู่ทิศร้อยให้ทำการใช้มุมกว้างอย่างเงี้ยครับแล้วเรากด A นะครับผมอ่ามันจะมันจะมีมุมที่มาเข้าแก๊ปนะครับนี่เห็นไหมครับเข้าแก๊ปจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าอันอันนี้หลุดละ คือมันจะมีมุมที่แบบว่ามันสามารถถ่ายได้ยันตายเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับคือมันจะถ่ายได้เรื่อยนะครับ ไม้ไม้ไม่สามารถตีแตกนะครับผมแต่ข้อควรระวังนะครับผมคือท่านี้หัวเราจะเปิดนะครับผมเราควรระวัง ควรระวังไม้ที่เดินดีตีเป็นนะครับอ่ะสมมุติเรารับนะเห็นไหมครับ เนี่ยผมเราสามารถตีตีเลี้ยวใส่หัวได้อย่างนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าเราตีตรงๆอ่ะมันจะมีโอกาสแตกกันนะครับแต่ว่าโอกาสแตกน้อยมากๆนะครับผมอ่ะลองลองดูใหม่นะครับอ่ะสมมติสมมติเราตีปกตินะสมมติตีปกติ อ่ะเห็นไหมครับสมมติเราตีปกติเห็นไหมตัวเราจะโดน damage แล้วถ่ายมาแต่ถ้าเราตีดีนะครับ เห็นไหมครับตัวไม้มันจะเลี้ยวนะครับ อ่าเราเราต้องรักษาระยะออกมานิดนึงนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่าดูนะครับ ประมาณนี้ครับเอ้ยเหี้ย นี่ครับประมาณนี้ครับคือเราเดินดีกด W แล้วคลิกซ้ายผมจะเป็นการแก้มีดนี้นะครับส่วนลำดับต่อไปนะครับผมคือการใช้ trick ใหม่เนี่ยสิ่งไม้นะครับ ก็จะเป็นการหัวแข็งปกติครับแต่ว่าเราแค่กด trick ใหม่ในจังหวะที่ไม้ลง damage ใส่เราพอดีนะครับผมจะเป็น timing ของมันนะครับอ่ะลองดูนะครับ เนี่ยผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถรับได้หมดเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับได้อย่างนี้เลยครับว้าให้พยายามเล่นทางขวานะครับนี่ครับอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเราสามารถเลี้ยงไม้ได้อย่างนี้เลยครับคือเราไม่ต้องรีบกดนะครับเพราะถ้าเรากดก่อนเนี่ย เราจะตายเพราะถ้าเรากดก่อนเนี่ย เราจะติดไม้นะครับผมคือเราเราจะไม่ไปนะครับอ่ะลองหรือหรือว่าเราจะโดนไม้ตีหัวแตกนะครับอ่ะลองดู เออไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ เห็นไหมครับเราจะติดนะครับเห็นไหมครับถ้าเรากดจังหวะที่มันไม่ใช่นะครับผมเราเราจะติดไม้ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราต้องกดในจังหวะที่แบบว่ามันพอดีนะครับ อ่าลองดูเฮ้ยเฮีย เนี่ยครับผมจังหวะอย่างนี้นะครับ คือเราคนที่ไม่ถนัดไม่ต้องกดชิปก็ได้ครับ แต่จริงๆเราสามารถดีตัวออกมาได้เลยครับอ่าเอาตายคนที่ไม่ถนัดสามารถกดชิปได้นะครับเอ้ยไม่ไม่สามารถไม่ต้องกดชิปได้นะครับคือเหมือนเราหัวแข็งเฉยๆครับแต่ว่าเราแบบไม่ต้องกดชิปนะครับนะครับ อ่าเห็นไหมไม่ต้องชิปก็ทำได้ครับนะครับแต่ว่าข้อเสียของการไม่กดชิปคือตัวเรามันจะไม่เดินออกนะครับตัวเรามันจะเดินออกไม่สุดนะครับ อ่า เพราะเพราะงั้นแนะนำให้กดชิปนะครับอ่า เฮ้ยเหี้ย โป
โอเคครับผมตอนนี้มาอยู่กับร้าน Demostore นะครับผมเป็นร้านที่สามารถปลดแบนใน FiveM ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับผมสำหรับใครที่ขี้เรื้อนเหมือนผมนะครับชอบเรื้อนชอบด่าคนไปเรื่อยนะครับ
เดโมช็อปมีโปรเกมแมวที่มันเป็นคำพูดด้วยครับ
เอ้ยไอ้ตั้มอีเหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งหรอกอีอ้วนเรื่องของพ่อมึง และสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับผมที่เข้ามาอุดหนุนเข้ามาใช้บริการกับทาง Demostore นะครับผมกลัวนำไปปลดเองไม่เป็นกลัวทำไม่เป็นนะครับผมทางเรามีบริการให้ทีมงานเข้าไปปลดให้ฟรีนะครับผมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมและเรายังมี ซี เอ็ม ดี ทั้งค่าขาวและค่าดำนะครับผมตัวค่าขาวจะเป็น setting premium นะครับผมสามารถทะลุได้ทุกเซิร์ฟและค่าดำนะครับผมจะเป็นตัว อาร์ ไนน์ นะครับผมจาก Demostore New Project นะครับผมและทางร้านยังมีบริการอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมลบประวัติตัวรันนะครับผมการปรับคอมเพื่อเพิ่ม boost เอฟ พี เอส การปลดแบน FiveM ทุกๆอย่างนะครับผมทุกอย่างที่ทำให้คุณโดนแบนได้ทุกๆอย่างการแบนของ FiveM คือโดนปลดหมดนะครับผมมีโปรวาโลให้ไปเล่น แอค สามนะครับผมหรือใครที่อยากเล่นไต่ rank ดัน rank ปั๊ม rank ซื้อไปคุ้มแน่นอนนะครบจบในตัวเดียวมี setting premium ที่เป็นค่าขาวและ ซี เอ็ม ดี อาร์ ไนน์ ที่เป็นค่าดำนะครับผมและที่สำคัญคือมีคอร์สสอนทำโปรแกรมด้วยนะครับผมใครที่อยากจะทำโปรแกรมนะครับผมสนใจในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดอะไรต่างๆสามารถเข้ามาที่ Demostore ได้ครับและมีการอัปเดตสถานะโปรแกรมให้ลูกค้าในร้านทราบทุกอย่างนะครับผมนี่อย่างนี้เพิ่งอัปเดตไปเมื่อสามนาทีที่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลดแบนก็ถูกอัปเดตนี่ครับจะแจ้งเป็นสถานะปกติสถานะปกติทุกอย่างนะครับผมและนี่คือรีวิวคร่าวๆจากโปรวาโล นะครับ
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ทางใต้ description และในคอมเมนต์นะครับผมสามารถเข้ามาอุดหนุนกันได้เลยนะครับผมก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับ
เนี่ยครับมันจะประมาณนี้ครับการสิงอ้าวอันนี้คือไม่ติดนะครับ เนี่ยผมสามารถสิงได้หมดเลยครับทั้งคลาสสิกทั้ง boost ทั้งอะไรครับแล้วก็รับไม้ปกตินะครับเนี่ยแล้วเราก็แทงอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าจะประมาณนี้นะครับเราหันหลังได้เหมือนกันครับ แล้วจะลองดูมุมมองคนโดนครับว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่จะประมาณนี้นะครับคือมันจะโดนมีดทะลุนะครับถ้าไม้แบบบางประเทศไม้ไม่ได้แรงเหมือนแบบเหมือนมีดอะไรเงี้ยไม้ไม่ได้ damage สี่สิบ สี่สิบห้าอะไรเงี้ยครับเหมือนบางประเทศคือไม้จะเสียเปรียบมากเลยครับเพราะเป็นการแลก damage ที่มีดอะคุ้มนะครับ แบบเล่นกันไม่ใส่เกราะด้วยอะไรเงี้ยแบบเล่นเดิมพันกันอย่างเงี้ยใช่ครับไม้จะไม่ค่อยใส่เกราะเอาเชียร์คีอีก แล้วก็ต่อไปนะครับผมคือมีด trick ใหม่เนี่ยสามารถใช้ รูดนะครับสมมุติที่ผมสอนไปวิธีแรกคือการรูดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราสามารถใช้รูดแบบคนที่พันยาหรือชุบได้เลยนะครับอ่าลองดู เนี่ยผมสามารถใช้รูดขึ้นมาได้อย่างนี้เลยครับ อ่าดูครับ เฮ้ย คือเราต้องเข้ามาใกล้นิดนึงนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ อ่าลองใหม่ เนี่ยครับ อ่ามานี้เลยครับเราสามารถใช้รูดขึ้นมาได้แบบนี้เลยครับเห็นไหมครับคือเราเข้าไปใกล้นิดนึงแล้วกด A นะครับให้มันเป็นอย่างนี้แต่ว่าวิธีนี้หลายคนอาจจะรู้แล้วแหละแต่ว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับในกรณีที่บางจังหวะฝั่งตรงข้ามลุกขึ้นมาเซครับเราสามารถเลี้ยงหลังได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการแก้ทาง trick ใหม่นะครับผมจะมีประมาณสองวิธีนะครับผมคือหนึ่งพันยาตัวเด้งครับและสองคือการ boost boost ส่วนนะครับอ่าแล้วผมจะลองพันยาตัวเด้งโชว์นะครับไอ้หวันสแปม trick ใหม่เลยกูเลย เนี่ยผมจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วเราก็วิ่งออกได้อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับหลังจากที่เรารับยาตัวเด้งนี่ครับเราวิ่งออกได้ครับ แต่ว่าเราต้องเห็นเห็นฝั่งตรงข้ามแบบเดินออกก่อนครับไม่งั้นเรามีโอกาสโดนลำสูงมากครับ อ่านี่คือพลาดไปตรงแล้วก็จะตายนะครับนี่คือข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือข้อควรระวังคือระวังพันยาเร็วไปแล้วก็ระวังแบบเราโลกแล้ววิ่งออกเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับส่วนวิธีแก้ทริคใหม่ที่สองคือบูทครับบูทสวนครับ นี่ครับ อ่าเราสามารถบูทบูททะลุได้เลยเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับสามารถบูททะลุได้เลยนะครับ อ่าเรารอแบบบางคนกดพิษกดมีดพลาดชอบทริคใหม่นะครับแบบเป็นมีดป่าอย่างเงี้ยเขาชอบทริคใหม่ย้ำนะครับ อ่าแล้วก็กดอย่างนี้ได้เลยครับ แต่ว่าเราเราต้องอยู่เฉียงขวามาหน่อยเพื่อให้มีดบูทเราเนี่ยมันทะลุมาอย่างนี้นะครับ อ่ามานี้นะครับผมสำหรับวิธีการแก้ทริคใหม่นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมสามารถ พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะไปหยิบมาสอนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Demo Shop เหมือนเดิมนะครับบ๊ายบายจ้า